มันบอกไหนๆกูก็ไม่เกิดละ เออรอได้อะครับ รอถีบ ต่อย เห็นปะเขาจะเก็บดอกได้แค่ถีบเข้าป้อม โอเค รอถีบอะครับ ไม่ให้เขาเก็บดอกอะเรามีอันตีนะ เราก็เล่นเลยไงตาต้าสวย โดนเฮ้ย ถีบก่อนโอ้ไม่ต้องละ โอเค
ช้าก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ผมมีร้านขายเกม ROV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
<coughs> ฮัลโหลครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเล่น Raz offlane นั่นเองนะครับ คือผมต้องพูดตรงนี้ก่อนนะว่าไม่ได้มาแบบไม่ได้มาให้เอาไปเล่นตามนะมาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ ซึ่งเจอกับฟเลนนั่นเองนะโอเคแล้วผมก็ได้ลงคลิปแบบพวกแนว offlane เนี่ยไปแล้วก็ได้กดฮีโร่ไปห้าตัวใช่ไหมไปทั้งหมดห้าตัวจะเป็นเอมิลี่โอเมนฉีแล้วก็ยีน่าและตัวนี้เป็นตัวที่ห้านะครับที่จะเจอใน offlane ก็คือฟลอเรนติโนที่ผมได้ลงคลิปมานะ คลิปนี้น่าจะเดี๋ยวจะลงฟลอเรนติโนให้ดู อันนี้กดในอ่าใน rank นะครับ ดาวจะยังไม่เยอะนะเพราะว่าไปกดพวก ซี โอ วี มาครับไม่ค่อยได้เล่น rank นะ
Chào mừng đến với Bình Nguyên Vô Tận.
โอเคครัชตาตา mid บักฮัมไป mid เลยไปเลนกลางเลยอ่าทีมเรามี mage สามตัวนะ เล่นกับพวก offlane พวก fighter ครับ ถีบแบบนี้นะแล้วก็ถอย skill สองให้โดนจะดีมากถีบแบบนี้นะครับ passive เราขัดจังหวะฟลอเรนติโนได้นะ ถ้าเขายังไม่มี ulti ไม่อยู่ จริงๆอ่ะ offlane พวกเวียดนามไม่ชอบอยู่พุ่มนั้นนะ <laughs> ผมเล่นจนผมเริ่มจับทางแล้ว อันนี้ผมจะออกเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับ รอถีบ ต่อย เห็นปะเขาจะเก็บดอกได้แค่ถีบเข้าป้อม โอเค เขาจะเก็บดอกได้แค่สองดอกนะครับ ดอกที่สามเขาจะเก็บไม่ทันนะ ส่วนใหญ่นะ ถ้าถีบจังหวะพอดีพอดีครับ เดี๋ยวทำไมเขามี carry สองตัว อะไรเนี่ย rank เวียดนามไม่แปลกๆนะ
Thủ cao lên.
ทีมผมก็แบบเป็น mage เป็น mage สามตัว เป็น mage โยกนิดนึงโยกนิดนึง มันทำลายจังหวะพวกฟลอเรนติโน่จริงๆนะในการโยกหลบเนี่ย
Middle lane tower is under attack.
รอถีบครับไม่ให้เขาเก็บดอกอะ เรามี ulti นะเราก็เล่นเลย
Dragon and Slayer have appeared.
โอ้เวรกรรม มันกลัวมันคิดว่าเรามี ulti แล้วเนาะมันกลัวเราผลักเข้าเปล่า นี่คือโดนเราต่อยไปตะกี้เหรอทำไมเลือดมันเหลือน้อยจังวะ ulti เรายังสามวินะครับ โอ้ ไออีเวลเลตมันเลนกลางเหรอ มันดับ มันดับตัวอะไรกันมาเนี่ย มันก็ไม่ได้แรงต่ำขนาดนั้นนะ <laughs> มันไม่ได้แบบหนึ่งดาวสองดาวนะเว้ยที่ผมออกเป็นรองเท้าเจาะเวทมาเพราะว่าผมจะกดไอ้ฟลอเรนติโนให้เต็มที่เลยนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ เอ่อผมไม่อยากจะแนะนำให้เอา Raz มา offlane นะครับเกมนี้ที่ผมเล่นเพราะว่าผมอยากเล่นเฉยๆ
An ally has been defeated.
นั่นแน่ <laughs> ไอ้นี่ มันกลัวเรา combo หมด max นี่ว่า มันก็เล่น safe เกิน กดฟลอเรนติโนได้นะครับเอาว่าไหวเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
Middle lane tower is under attack.
An enemy has been defeated.
ไปเคลียร์กลางหน่อยนะครับ โอ้ย เคลียร์กลางก่อนนะ โอ้ ulti เราแปดวินะครับแพนด้าอยู่หรือเปล่าไม่รู้
The iron defense line has disappeared.
ทำไมมันถอยเร็วจังวะ
Send in the ballista. Slayer has been defeated.
มันกะเอาชัวร์เลยนี่หว่า
Nice assisting.
<laughs> มันเล่นชัวร์แล้วครับ โอเคถ้ามันเล่นชัวร์แบบนี้มันจะเข้าทางเรานะเพราะว่าเราจะได้เคลียร์ wave แล้วเราจะรวยกว่านะ พอเรารวยกว่าปุ๊บเราก็จะกดเลนไปเรื่อยๆกดเลนฟลอเรนติโนฟลอเรนติโนโลตันนะครับ มันไม่ใช่ฟลอเรนติโนหัดเล่นแล้วนะ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
เคลียร์ wave ไปซะด้วย โอ้
Our Slayer Lane tower is under attack.
ผมเข้าพุ่มแล้ว อะไรของมันวะนะ ผมเข้าพุ่มแล้วแม่งกด ulti สงสัยมันกด ulti พอดี
เขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ฟลอเรนติโน skill ไปหมดแล้วนะครับ รอเคลียร์ตรงนี้นะถ้าอยากจะชัวร์ๆมันต้องมันต้องอยู่ดิ โอเค ซาต้าว่าไง ซาต้าสวย โดนเอ้ย ขีบก่อนผมไม่ต้องละ โอเค
Nice assist. Our middle lane tower is under attack.
ซาต้าที่เวียดนามถือว่าโกงมากๆนะครับ ตัวได้แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่เกมนี้นับตัวกำลังแปลกจริงๆ carry ทีมเขาสองตัว ทีมผม mage สามมันเป็น mage เป็น mage offlane กับ mage roam นะ <laughs> อย่างเฟี้ยวเลยครับ นี่นะครับ ถ้าวันไหนเล่นเวียดนามไม่แปลกก็ไม่ใช่เวียดนามครับ เคยรู้จักคำว่าเวต้าเวียดนามไหมครับ ที่มันจะมีอะไรแปลกๆมาให้เราดูเห็นเห็นใน TikTok อ่ะ นั่นแหละครับเนี่ย <laughs> มีแต่อะไรแปลกๆให้ดูฮะ นี่นี่ไม่ใช่ rank Diamond หรือ Commander หรือว่า Con แบบหนึ่งดาวสองดาวนะครับ แต่มันก็ไม่ได้สูงมาก เพราะว่าผมเพิ่งมากด เดี๋ยวผมจะรีบกดไป Supreme ให้อยู่นะ เพราะว่ามีหลายๆคนอยากดู rank Supreme เวียดนามไง คือถ้ามัน Supreme มันสูงขึ้นกว่านี้มันจะจริงจังกันไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเล่นไป Supreme ให้เร็วที่สุดนะ น่าจะอาทิตย์นี้แหละ เดี๋ยวรีบกด เพราะว่าจะรีบเก็บแต้มรัดใน rank ให้มันเป็นแบบแต้มตันไง เออผมจะไปเล่น ซี โอ วี แบบเต็มที่ อันนี้แต้มผมยังไม่ตัน ที่ได้มงกุฎแล้ว ถ้าได้มงกุฎแบบนี้ก็ตามนั้นเราจะ combo ฟลอริติโนตอนนี้ตายได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่เกิด ฟลอริติโนกำลังจะออกทอย อันนี้อันนั้น <laughs> เล่นเชิงกับมันเลย จังหวะนี้ขอหยอกเล่นหน่อย ก็หยอกเล่นหน่อย เออขอก่อน เดี๋ยวมันมาล้าน <laughs> ถ้าเจอพวกให้เราจังหวะเล่นตะกี้ให้เราเล่นเชิงก็คือเดินเข้าแล้วก็เดินออกเดินเข้าแล้วก็เดินออกนะครับ แล้วก็ poke skill แล้วก็เดินเข้าเดินออก แบบโยกทำท่าเหมือนจะพุ่งเข้าไปแต่ว่าไม่พุ่งอ่ะ เข้าใจปะหรือบางทีเราก็โยกเพื่อที่จะแบบหลอกใช้ skill สองแต่เราว่าเราไม่ใช้อ่ะโอ้ยไม่เงยคิดว่าถึงไม่ flicker โทษดีโทษทีกะพลาดไปหน่อย <laughs> มันนิดเดียวมันถึงอะผมกาผิดเลย เอ่อผมต้องพูดตรงนี้อีกทีนะครับ ผมไม่ได้ให้เอาไปเล่นตามนะครับ ถามว่าผมมาสอนทำไม นั่นน่ะติผมมาสอนทำไมวะ <laughs> เอ่อคือต้องบอกว่าไม่แนะนำดีกว่านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบางคนเขาไม่ได้เล่นช่ำอะเขาอยากเอาไปเล่นเนี่ยมันเป็นภาระทีม เข้าใจปะแล้วโอ้เฮ้ยโอ้
Shut down.
คือผมจะบอกตัวนี้นะครับ คือ Raz offlane อ่ะ มันเป็นตัวที่ ไม่ได้ดีกว่า fighter offlane นะครับ หนึ่งเลยข้อเสียของมันก็คือ ตีป้อมช้าครับ บินเลย เรียบร้อย คือหนึ่งเลยมันตีป้อมช้ามากๆนะครับ ยิ่งถ้าไปเจอพวกตัว split push เป็นโอเมนหรือคิวก่อนอะไรแบบเนี้ย โอ้โหแม่งเทียบไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่แนะนำนะ ถ้ายิ่งเกมเนี้ยเรามี mage ถึงสามตัวนะผมไม่แนะนำ แต่ว่าที่ผมหยิบมาเพราะว่า ผมจะเก็บแต้มแค่นั้นเอง แล้วผมมั่นใจว่าผมเล่นได้เออ ผมมั่นใจเพราะว่าผมเอา Raz offlane มาค่อนข้างบ่อยไง ผมเล่น Raz offlane มานี่แบบ ยี่สิบสามสิบเกมแล้วนะ เอาจริงๆ
Destroyed a tower. Shut down.
ผมพูดเล่นนะ อย่าไปเชื่อผม เดี๋ยวคนรุมด่าอีกเอา Raz offlane อะไรเยอะขนาดนั้น จริงๆผมเอา Raz offlane มาไม่กี่เกมครับ
An enemy has been defeated.
ก่อนที่เราจะเดินก็แนะนำให้เก็บ passive ไปเลยนะ ต่อยสองครั้ง หนึ่ง สอง ครั้งที่สามจะเป็น passive
An enemy
จะไปไหนก็แล้วแต่นะครับกดเก็บไปเลยนะ
defeated.
ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แล้วไม่ได้ทำให้เราเดินเกมช้ามากขนาดนั้นนะ
วิ่งเบาๆ วอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
นี่นะก็จะจะได้ใช้เล่นๆ ห้าวิครบปุ๊บ passive ก็จะใช้ได้ต่อ เดี๋ยวเราทำหน้าที่ offlane ก่อนนะครับ ก็คือการแยกดันนะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
น่าจะชนะนะครับ เพราะว่าทีมเขาไม่น่าจะเกิดแล้วสิบนาที
ขอเช็คระยะหน่อย
ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะ ส่วนฟลอเรนติโน่ก็ไม่น่าเกิดแล้วครับ เรียบร้อย แล้วยิ่งเจอพวกซาต้าตัวไดแบบแม่งเล่นยากมากเลยฟลอเรนติโน่ไม่เกิดอะ
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ที่เวียดนามอ่ะ ผมต้องพูดตรงนี้เลยว่าฮีโร่ที่แบบผมมองว่าแม่งสุดจริงๆที่เวียดนามอ่ะ คือยีน่าครับ ยีน่าแม่งเป็นตัวที่ผมแบบเจอแล้วแบบเชี่ยแบบแม่งเก่งเวอร์นะครับ ทุกเกมเลยนะ เจอยีน่าที่เวียดนามอ่ะ แม่งแบบเก่งแบบ หลายๆคนจะเห็นนาคอสในเวียดนามใช่ไหมแบบเชี่ยแม่งแซกแบบแม่งเก่งมาก แต่เรามาเจอจริงๆในเวียดนามอ่ะ คือยีน่าครับ โอ้โหหมัดเดียว คือยีน่าคือแบบ แม่งโคตร โอ พี เลยนะแบบ โอ้ฟลอเรนติโน่ทำอะไรเนี่ย จะช่วยเพื่อนเหรอ
ลองชิมดิดู
ฟลอเรนติโน่มึงง่วงนอนมาเล่นเกมมาเนี่ย
Team has destroyed a tower.
ไม่ได้จะบูลลี่นะ แต่มันเล่นแปลกๆไง
ขอเช็คระยะหน่อย
หกคิวฟาเรนตายไปเละตุ้มเป๊ะเลยไหม จะว่าไปไวเลตเขาก็ตังหมื่นหนึ่งแล้วนะ ดิโน่ยังห้าพันหกอยู่เลยไอ้ห้าพันเก้าตายเจ็ดตัว
ร่างกายต่อสู้สักหน่อย
จ่ายตายเจ็ดผมคิวไปหกตัว
Holy Dragon has been defeated.
เรียบร้อย มันไม่เกิดมันก็จะไปล้วง carry นะเว้ย มันโยนแล้วมั้งนี่ มันบอกไหนๆกูก็ไม่เกิดละ เออหล่อเด้อะครับ มันบอกว่าไหนๆผมก็ไม่เกิดแล้วผมก็โยนเลยกว่านะ
นักสู้ตัว
เคลียร์ wave เดี๋ยว
แล้ว
จบครับ โอเคนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ห้านะครับ ใช่ไหม คือผมมาเจอตัวซ้ำมาเยอะไง ผมเจอโอเมนแบบสี่ห้าเกม เจอ ไอฉีสองสามเกม ผมจริงๆผมก็เล่น offlane มาเยอะอยู่ แต่แบบผมเจอตัวซ้ำไง เจอตัวไม่ซ้ำก็จะเป็นตัวที่ห้าแล้วเป็นฟลอเรนติโน สามสี่ดาวแล้ว ผมจะรีบไปกดเป็น supreme ภายในสองสามวันนี้แหละครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ฟลอเรนติโนเม็ดส้ม กดฟลอเรนติโนเม็ดส้มเวียดนามเหรอ ทำไมผมกดโปรไฟล์ไม่ได้วะ ชี้ ด้วยคลิปแหละ ลง TikTok แม่ง <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันเกมหน้านะครับ บ๊ายบายฮะ ผมกดโปรไฟล์ไม่ได้ อารัมก็กดไม่ได้เหรอ อารัมกับฟลอเรนกดไม่ได้ครับ เจอกันจ้า